สวัสดีครับผมเบ้ามีผู้ไทยครับอ่ะ
สวัสดีครับโอมนนท์ครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
อะไร
<laughs> วันนี้
เครื่องบินที่ไปดูเกิดอุบัติเหตุเลย
ครับจะมาเดี๋ยวนะครับนะ วันนี้จะมาพูด
ยังอื่นกับอะไรนะ ภาษาภูไทยวันละคำ
เอ สาพูดไทยวันละคำนะ
เออ
รวมกัน
ครับ ขอเสนอคำแม่เดี๋ยวผมจะพูดตามคำว่าพูดตามพ่อนะ
คำว่า
นี่แม่นเผอ
นี่แมนเผอ
นี่แม่นเผอ นี่แม่นเผอ
นี่แมนเผอ
ภาษาไทยล่ะเรา
นี่แม่นเผอแปลว่า
อะไร แปลว่า
นี่อะไรนี่อะไร
นี่อะไร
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 เอาเครื่องบินมา
โดยการจะเปิดเพลงแอนิเมชันในทีเดียว เอ้ยขอโทษ อันแรกคือ เครื่องบิน อะไรดี
เอามาเลยมาเลย
W
เอามาเลยลูก
อันนี้แหละ นี่ เงียบเงียบเงียบตัดเพลง
อ่ะให้ลูกอธิบายอันนี้แม่นเผอ
Tron World
แปลว่า
แปลว่าเครื่องบิน
เครื่องบินเครื่องบินจะไปไหนครับจะไปไหน
ปารีสเที่ยวบินที่800 Tron World
โอ้โห
อันนี้ใช้เซตแทน
เหรอใช้เวลากี่ชั่วโมงครับไปจากประเทศไทยไป นานไหม
มันอะโอ้
<laughs> โอ้ย
ยมันมาจากสหรัฐ
แล้วโอ้เหรอ ดู โอ้โหดู อ่ะประกอบเพลงไปด้วยได้ไหม
ไม่ต้องเอาจากนั้นน่ะ โอ้
ดึง
โอ้ยา
โอเคอ่ะ ดูเอา
รำคาญเลย
ขอพูดอีกคำหนึ่งเอาจะพูด นี่แม่นเผอพูดอีกครั้งหนึ่ง
นี่แมนเผอ
นี่แม่นเผอ
นี่แมนเผอแปลว่าโอ๊ย
แปลว่า <laughs> นี่คืออะไรนี่คืออะไรโอเค
นี่ดู ไฟฟ้าสถิต
เหรอ
สายน้ำมัน อยู่นี่ ไฟฟ้าช็อต แม่ดู จอง
โอ้
ที่สิบคำ
โอ้ โอ้
ไอ้
ตกดุ้มเลยบ่
นี่ ว้าวทีซีฝักคำ เนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ว้า ว อยู่สถานที่สหรัฐอีสมอช
โอ้โห แตกโคโล
นี่แม่นเผอ <laughs> เครื่องบินตกครับ <laughs> เครื่องบินตกใช่ไหมที่ประเทศอะไร
East March สหรัฐอเมริกา
นะหันไปทางนู้น โอเค โอเคสวัสดีครับเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังสักเพลงครับ
ต่อไปก็เป็นเพลง
พักครับพักก่อน
ต่อไปเป็น Japan Airlines
เดี๋ยวก่อน
พอก่อนครับ
อยู่เลย
ขอเพลงจากพ่อหนึ่งเพลงครับ
ครับ
เพลงครับครับครับ
ขอซ่อมเครื่องบิน Future Machine Plane เพลงต่อไปมาแล้ว เนี่ย
ปิด มาเต้น มุมคำกับ
เศษแรก
กำบอไป
เศษของเครื่องบินลำแรก
ผู้สาวสำน้อยเข้าป่าได้
อะไรอ่ะ
อยู่เต้น
แล้ว บ่าวผู้
โย
โอ้
สุรินได้แต่ห้องแซว
ยจะซ่อมเครื่องบินต่อไปเที่ยวบินที่123 Japan Airlines
เฮ็ดหยังบ่ได้ได้สวมครับ
เอา Japan Airlines
โอม
กินตำคนงามเหลือใจกะตาซอยหยังบ่ได้ให้คนผู้ให้ได้แฟนงามหลายบ่คือผู้ใดเว้าไปแล้วหาว่าคุยสะอุกสะอุ้ยอุ้ยภูมิใจคักเต้นหน่อย
โอม โอม โอมครับ
รวยกะบ่รวยแต่สวยกลัวหมู่ พอปานถึงเลขคุณเด้อซุ่มสู่พอปานถึงเลขคุณเด้อซุ่มสู่
ชิงที่ปักคำ
เบิ่งดูผู้ใดแฟนงามงามสวมกับ กินตับคนงามบ่ต้องห้องถามคนงามแฟนไผคนผู้ให้บ่ไกลบ่ไกลยังนำไวไวโมมกับโมมกับ โมมกับโมมกับ โมมกับโมมกับ อ่ะขอบคุณครับ
ขอไป เพลงต่อไป